สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิม ในวันนี้เราจะขึ้นเรื่องบทใหม่บทนี้มีชื่อว่าอะไรบทที่3เรื่อง การคูณและการหารเขาบอกว่าเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนจะสามารถทำอะไรได้บ้างข้อที่1เขาบอกว่า คูณจำนวน1หลัก กับจำนวนที่มากกว่า4หลักพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยอย่างจำได้ไหมความสมเหตุสมผลคืออะไร ที่เราฝากเงินจำได้ไหมเราฝากเงิน3 ล้าน 3 ล้าน แต่ได้ดอกเบี้ยได้อะไร ได้ดอกเบี้ย 1,600,000สมเหตุสมผลไหมอันนี้ ไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง ข้อ2คูณจำนวนที่มากกว่า1หลัก กับจำนวนที่มากกว่า2หลักพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบ ข้อ3หาจำนวนนับที่ไม่เกิน2หลักพร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ ข้อ4หาค่าของตัวแปรไม่ทราบค่าตัวแปรไม่ทราบค่าจำได้ไหมเอ่ย ที่เราอันนี้ไง5บวก สี่เหลี่ยมเท่ากับ10เนี่ยอันนี้คือตรงนี้ก็คือตัวแปรไม่ทราบค่านั่นเอง นี่ไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้คือตัวแปรไม่ทราบค่า แต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเรื่องการคูณและการหารนั่นเองไม่ใช่การบวกและการลบนะ อันนี้เป็นการคูณและการหาร ข้อต่อมาวิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหามาอีกแล้ว พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบหรือความถูกต้องของคำตอบด้วย ข้อสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยการสร้างโจทย์ปัญหาคำบวกกับลบเราลองสร้างไปแล้วรอบนี้เรามาสร้างการคูณและการหารบ้าง เรามาเลื่อนลงมาอีกเรามาดูอันนี้เขาบอกว่าไง แผงไข่หรือถาดไข่ส่วนใหญ่ทำจากกระดาษแข็งหรือพลาสติก กระดาษแข็งหรือพลาสติกซึ่งแผงไข่มีไว้สำหรับรองไข่เพื่อไม่ให้ไข่แตกหรือรับแรงกระแทก สามารถนำมาซ้อนกันได้ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บไข่แผงไข่นิยมจะบรรจุไข่ไก่ได้ เท่าไหร่30 ฟองนั่นเองแล้วเขาบอกว่าขนาดของไข่ไก่ขายโดยทั่วไปมีทั้งหมดเท่าไหร่7ขนาด ได้แก่ขนาดเบอร์0ถึงเบอร์6การคัดขนาดของไข่จะพิจารณาตามน้ำหนักดังนี้ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยไข่เบอร์ไหน มีขนาดเล็กที่สุด เอาเล็กที่สุดก่อนนะไข่เบอร์ไหน เบอร์6นั่นเอง แล้วไข่ไหนมีน้ำหนักมากที่สุดล่ะ ไข่เบอร์0นั่นเองมีขนาดใหญ่ที่สุดและมีน้ำหนักมากที่สุดนั่นเองน้ำหนัก70กรัมนั่นเอง นี่น้ำหนัก70กรัม นี่เห็นไหมเขาก็จะเอามาซ้อนๆกันเป็นชั้นๆอย่างนี้เพื่อให้อะไรเพื่อให้ประหยัดพื้นที่นั่นเอง ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนสูตรคูณกันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะเป็นเรื่องการคูณเราทบทวนสูตรคูณกันก่อนดีกว่าครูจะถามนะให้ตอบในใจนะ8คูณ5ได้เท่าไหร่8คูณ5 8คูณ5จำได้ไหม8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5เท่าไหร่8 5 40นั่นเอง ข้อต่อมา12คูณ7ล่ะ12คูณ7 12คูณ7เท่ากับเท่าไหร่เราก็ท่องไป12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7เท่าไหร่80เท่าไหร่84นั่นเอง อันต่อมาล่ะ9คูณ3ล่ะ9คูณ3ตอบเท่าไหร่9 1 9 9 2 18 9 3 20เท่าไหร่27นั่นเองต่อมา11คูณ5ล่ะ11คูณ5เท่ากับเท่าไหร่11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55นั่นเองต่อมายังไม่หมด2คูณ9ล่ะ2คูณ9เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ10เท่าไหร่18นั่นเองก็ประมาณนี้ เรามาดู ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าไง ถ้าซื้อไข่ไก่12แผงจะได้ทั้งหมดกี่ฟองและมีวิธีคิดยังไง เรารู้หรือยังถ้ายังไม่รู้ก็ติดเอาไว้ก่อนนะ ข้อ2ล่ะถ้าไข่ไก่462ฟองจะต้องใช้ไข่ทั้งหมดกี่แผงมีวิธีคิดอย่างไร ก็เอาไว้ก่อนเรายังไม่รู้นั่นเองเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียน ครูจะมีสถานการณ์มาให้ เราลองตอบดูซิว่าเราตอบได้หรือเปล่าเดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อน ปั๊บ ไข่ไก่1แผงมีทั้งหมดกี่ฟองนะไข่ไก่1แผง1แผงมีทั้งหมดเท่าไหร่1แผง1แผงเท่ากับ30ฟองใช่ไหม แล้วครูถามว่าไข่3แผงล่ะ ไข่3แผง ไข่3แผงมีกี่ฟอง มี กี่ฟอง ไข่3แผงมีกี่ฟองเราคิดยังไง ก็เอา30คูณอะไร30คูณ3นั่นเอง30คูณ3 3คูณ0ได้เท่าไหร่3คูณ0ได้0นั่นเอง3คูณ3ล่ะ3คูณ3ได้9ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบ90ฟองนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ในเรื่องการคูณ เรามาลองดู การเตรียมความพร้อมดีกว่าเขาบอกว่าเตรียมความพร้อม เขาบอกว่าเกมหาคู่วิธีเล่นเล่นยังไงวิธีเล่น เราแบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่ม เราแบ่ง2กลุ่มไม่ได้อันนี้ให้เราลองทำคนเดียวดูนะเราเรียนออนไลน์เราไม่ได้เรียนอยู่ที่ห้องเรียน ข้อ2ให้แต่ละกลุ่มช่วยหาจำนวน2จำนวนที่อยู่ แนวนอนแนวตั้งหรือว่าแนวทแยงเป็นยังไงแนวนอนแนวตั้งแนวทแยงเดี๋ยวครูวาดตารางให้ดู ปั๊บปั๊บไอ้ก็จะประมาณนี้ครูสีอื่นแล้วกัน อันนี้เขาเรียกแนวนอนนี่แค่แนวนอนนะ แนวนอนต่อไปแนวตั้งล่ะเดี๋ยวครูวาดทุกอันเลยดีกว่า ปั๊บปั๊บ แนวตั้งเอาสีนี้นี่คือแนวตั้งนี่คือแนวตั้ง แนวตั้งปั๊บนี่แนวตั้งแนวทแยงล่ะ แนวทแยงเอาสีอะไรดีสีนี้แล้วกันแนวทแยงเป็นอย่างนี้ มันสามารถทับกันได้นะเห็นไหมที่วงที่สี่เหลี่ยมนี้ครูทับกันอันนี้ก็ทับกันได้เหมือนกัน เรามาลองหากันดูซิเขาว่ากลุ่มที่หาได้เสร็จก่อนหาได้มากที่สุดจะเป็นและถูกต้องจะเป็นผู้ชนะเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองนั่นเอง เราลองมาหาดูซิว่าเราจะหาได้เท่าครูหรือเปล่าหรือว่ามีใครหาได้เยอะกว่าครูก็ลองหาดู อยู่วิดีโอไว้ก่อนนะครับถ้าใครยัง ไม่ทันนั่นเอง ถ้าใคร หาเสร็จแล้วก็เรามาดูพร้อมกันดีกว่าตัวแรกตัวไหนตัวแรก2คูณอะไร2คูณ360นั่นเอง ดูนะอย่าลืมนะต้องเป็นผลคูณนะผลคูณเท่ากับ720นั่นเอง ต่อมาแถวนี้หมดย่าง มีตรงนี้อีก120คูณ6วงไป หมดย่างหมดแล้วต่อมา อันไหนอีก4คูณอะไร180นั่นเอง หมดย่างต่อมา5คูณ144ต่อมา8คูณ90ก็ได้เหมือนกัน อันต่อมาล่ะ3คูณ240ก็ได้เหมือนกัน อันสุดท้ายล่ะ หมดหรือยังอันนี้ด้วย1คูณ720หมดย่างหมดย่าง หมดย่างมีอันนี้ด้วยเปล่าอันนี้9คูณ80นั่นเองมีทั้งหมดกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8อันนะมีใครได้มากกว่าครูไหม ถ้าใครได้มากกว่าครูก็บอกครูด้วยนะว่ามีทั้งหมดกี่อันมีอันไหนคูณกันได้อีกก็วงมาแล้วก็บอกครูด้วยว่ามันได้เท่ากับ720นะผลคูณนะเอา2ตัวนี้คูณกัน เรามาดูสักอันดีว่าครูคูณถูกหรือเปล่าครูเอาอันนี้ละกันอันที่เป็นแนวทะแยงนี่ 144คูณ5เรามาคูณพร้อมกัน5คูณ4เป็นเท่าไหร่ เป็น20ใส่0ทด2 5คูณ4เป็น20บวกอีก2เป็น22ใส่2ทด2 5คูณ1เป็น5บวกอีก2เป็น7ได้720นั่นเอง ต่อมาเอาอันไหนดี เอาอันนี้ละกัน90คูณ8 90คูณ8คูณ8 8คูณ0ได้เท่าไหร่8คูณ0เป็น0 8คูณ9ล่ะ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72นั่นเองข้อนี้ก็ถูกเหมือนกันเอาไหนอีก90คูณ8อันนี้ก็ซ้ำกันนะ2นี้2นี้เหมือนกัน ต่อมาเอา180คูณด้วย4ละกัน180คูณด้วย4ลองดูนะ0คูณ4เป็น0 4คูณ8เป็นเท่าไหร่8 1 8 8 2 16 8 3 4 8 4 32ใส่2ทด3 4คูณ1เป็น4บวกอีก3เป็น7นั่นเอง มีไหนอีก120คูณ6บ้างละกัน120คูณ6ลองคูณดูซิ6คูณ0เป็น0 6คูณ2เป็น12ใส่2ทด1 6 1 6คูณ1เป็น6บวก1เป็น7นั่นเองข้อนี้ก็ตอบ720เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ข้ออื่นก็น่าจะคล้ายๆกัน เราเลื่อนมาดูข้างล่างเขาบอกว่าคณิตท้าทาย คณิตคิดท้าทาย ไม่เก่งจริงนี่คิดไม่ได้นะข้อนี้ เรามาดูว่าเราเก่งจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเติมเลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือ 9 ในสี่เหลี่ยม ข้อ1เราเติมเลขอะไรลองทำดูก่อนนะถ้าใครทำไม่ได้ ก็รอฟังครูหรือว่าถ้าใครทำได้ก็ลองหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ลองทำดูก่อนนะ อย่าเพิ่งดูเฉลยนะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วมาดูพร้อมกัน สี่เหลี่ยมช่องนี้เติมเลขอะไรเรามาสังเกตดูว่าเห็นไหม เลข4คูณกับหลักหน่วยนี่คือหลักหน่วยใช่ไหมเลข4คูณกับหลักหน่วยแล้วดูหลักหน่วยฝั่งนู้นล่ะเป็นเลขอะไร เป็นเลข4นั่นเอง4คูณอะไรได้4 4คูณ 4คูณ1นั่นเอง4คูณ1ตรงนี้ก็ใส่เลข1เข้าไป เราไม่รู้ว่าเลขนี้เป็นเลขอะไรใช่ไหมเราก็เอามาตั้งคูณ4ใช่ไหม4คูณ1เป็น4 4คูณ4 4คูณ1เป็น4รอบ4คูณ3เป็น12จากนั้นเห็นเลขอะไรเห็นไหมเห็นเลขนี้หรือยังนี่เป็นเลข2นั่นเอง ต่อมา ข้อ2ข้อ2เติมเลขอะไรดี เราเรียนเรื่องการหารมาแล้วใช่ไหม เรามาลองคิดดูซิว่าเราจะเติมเลขอะไรลงไป100 1,533 หารด้วยอะไรเราไม่รู้ ให้เรา ลองคิดดูซิว่าเราจะเอาตัวอะไรมาหาร ลองเอาครูลองเอา7ละกัน7 7คูณ7หารอะไรได้ใกล้เคียง15มีไหม มีก็คือ2นั่นเอง2 7คูณ2เป็น14เหลือ1ลบกันได้เหลือ1ใช่ไหมต่อมาก็ดึง3ลงมา7คูณอะไรใกล้เคียง13 7คูณ1เป็น7ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ ลบกันแล้วเหลือ7 8 9 10 11 12 13เหลือ6นั่นเองชัก3ลงมาต่อมา7คูณอะไรได้63 7 9 63นั่นเองลบกันเหลือ0ไหมเหลือ0นะข้อนี้ตอบ7นั่นเอง ข้อ3ข้อ3มีหลายคำตอบเลยครูจะเอาอันนี้ละกัน51คูณ4เท่ากับ เท่าไหร่ล่ะเรามองคูณดูก่อนสิ51คูณ4 4คูณ1เป็น4 4คูณ5เป็น20นั่นเองอันนี้ตอบเลข0หรือจะเป็น61คูณ4เท่ากับเท่าไหร่244ก็ได้เหมือนกัน71คูณ4ล่ะ71คูณ4ก็ได้284ก็อันนี้ก็ได้เหมือนกันเผื่อบางคนได้หลายคำตอบนะ ต่อมาข้อ4ข้อ4เราตอบอะไรดีข้อ4ตอบเลข อะไร เรามาเช็คดูละกัน สี่เหลี่ยม105คูณ2สี่เหลี่ยม105คูณ2 5คูณ2เป็น10ใส่0ทด1 2คูณ0เป็น0บวกอีก1เป็น1 2คูณ2เป็น2และทีนี้เรารู้ไหมว่าคูณอะไรเราไม่รู้แต่ว่าเราเห็นคำตอบตรงนี้ไหมเป็นเลขอะไรเลข6 2คูณอะไรได้6ล่ะ2คูณ3นั่นเองก็ตอบ6ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ตอบ3นั่นเอง ต่อมาข้อที่5ข้อที่5เราตอบเท่าไหร่ดี เรามาลองทำดูก่อนสิว่าเราจะตอบยังไง3สี่เหลี่ยมแล้วก็3 2หารด้วย4เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะใส่เลขอะไรลงไปดี มันจะมีเลขอะไรบ้างที่หาร32ได้ มีเลขอะไรตรงเรามาดูตัวนี้ก่อน เลขอะไรที่หาร32ได้ เราท่องสูตรคูณแม่4ไปสิ4 8เท่าไหร่4 8 32เราเห็นคำตอบไหมเราเป็นเลข0ใช่ไหมเป็นเลข0ตรงนี้ เราลองใส่มาเรื่อยๆนะใส่มาจากข้างหลังนะ และข้างหน้าเราเป็นเลขอะไรดีที่มันจะเป็นเลขตัวเดียว นั่นก็คือเลขเห็นไหมเราดูตัวนี้เราเห็น32ตัวนี้อาจจะเป็น32เหมือนกันเราก็ลองหารดูได้ไหม ได้808ไม่เอ่ย ให้808นั่นเองหรืออันนี้ก็ได้เหมือนกัน 332 หารด้วย 4 เท่ากับ 908 นี่ก็ได้เหมือนกัน ต่อมา เราลองดูซิว่าข้อนี้ตอบอะไรแต่ครูลองตั้งหารดูครูลบก่อน พื้นที่ครูเต็ม เอานี่ออกแล้วกัน ปั๊บ 2,352 นั่นเอง ลองหารดูซิคุณลองเอาเลขมาลองเลข8แล้วกันเลข8 8 8อะไรใกล้เคียง23 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 3เกินไหม เกินนะครับเหลือ8 2 8 2เป็น16ลองลบกันดิลบกันได้เท่าไหร่16 17 18 19 20 21 22 23เหลือ7นั่นเองต่อไปชัก5ลงมา8อะไรใกล้เคียง75 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 8 9 72นั่นเองลบกันแล้วเหลือ3ต่อมาชัก2ลงมา8อะไรได้32 8 4 32นั่นเอง ลบกันเหลือ0ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบ8ละตรงนี้ล่ะ ตอบ4นั่นเอง สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ